สวัสดีครับทุกคนสำหรับมื้อนี้ครับทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับเราก็จะพาทุกคนไปขายไก่ย่างตามตลาดนัดเป็นครั้งแรกครับผมเพราะว่าโจเฮ็ดขายไก่ย่างนี่มานี่ถ้าได้เคยออกนอกพื้นที่ จักเทื่อเลยก็แค่ไปขายตามงานสงกรานต์ครั้งแรกครั้งหนึ่งแล้วก็ ส่วนใหญ่สิขายอยู่หน้าบ้านแล้วก็วิ่งขายตามหมู่บ้านครับสำหรับมื้อนี้เดี๋ยว ตอนนี้จะพาทุกคนไปขายตามตลาดนัดครับผม นะตอนนี้ก็เป็นเวลา 4:30 แล้วครับ 4:43 ครับผมโอเค เราออกเดินทางกันครับผมไปเลยตลาดนัดกันเราวันนี้ ตอนนี้โจกำลังตั้งร้านอยู่นะครับเราเข้ามาถึงที่หม่องข้างในตลาดนัดแล้วตลาดนัดมันอยู่ในวัดครับผม ตอนนี้ทำการตั้งร้านก่อไฟ เพื่อที่ทำการย่างผมนะเพื่อที่เขาจะกลับมา เวลาออกนอกพื้นที่เขาต้องออกมาแต่เช้าๆมือครับมื้อนี้ก็ตื่นตอน 2:00 เตรียมของ เสร็จก็ออกจากบ้านมาตลาด ก็สิประมาณระยะประมาณนี้ครับ ตอนในแต่ละมื้อนี่เขาก็สิประมาณ 2:00 ครับตื่นเตรียม ของที่จะเอามาขายว่าจะเป็นหมักไก่แล้วก็ เตรียมน้ำจิ้มนี่น้ำจิ้มเขาก็แพ็คใส่ถุงเตรียมมาไว้ แถมให้ลูกค้า เตรียมถุงหน่อย โอเคครับเดี๋ยวผมเตรียมของแป๊บนึงครับเจอกันตอนเช้าๆเนาะ โอเคครับผมตอนนี้เขาก็เริ่มเอาไก่ขึ้นย่างแล้วครับเพราะว่ามันใกล้จะเช้าแล้ว ต้องเตรียมไก่ไว้ ไก่เขาน่องสิใส่เป็นน่องไก่ล้วนๆนะครับน่องใหญ่ๆเลย สังเกตเด้อหาน่องตัวนี้คือเต็มเตาแล้ว นะครับ ต้องไซส์ใหญ่แต่ว่าพอย่างไปแล้วมันจะเล็กลงนิดนึงครับเพราะมันต้องหดเข้าไปถ้าย่างบ่หดมันก็จะบ่สุก เฉพาะน่องนี่เกือบครึ่งกิโลนะครับประมาณ440 450แต่มื้อนี้ก็จะมีปิ้งหนังพร้อมครับนี่เฮ็ดมาขายไม้ละ10 บาทครับผมราคาย่อมเยา ย่างไปเลย ตอนนี้ก็เอาขึ้นเต็มเตาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวรอย่างสวยๆเบิ่งที่นี่ออกมานะเช้าๆเนาะ ทุกคนตอนนี้ไก่ย่างกับย่างสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับมาดูกันเลยครับเหลืองสวยงามแน่นอนครับผมไว้สำหรับลูกค้าทุกๆท่านที่เขามา เที่ยวตลาดนัดมื้อนี้เด้อมาช้อปปิ้งเดี๋ยวจะได้เมนูไก่ย่างแซ่บๆไปพร้อมครับผม ต่อมานี่ก็ขายได้แล้วครับใกล้สิหมดแล้วประมาณเหลืออยู่4น่องครับผมแล้วก็มีนี่ละปิ้งหนังครับ ไม้ละ10 บาท ไปแมงวันไปครับช่วงเช้าๆก็ ลูกค้าท่านนี้มีมาหลายครับผมเพิ่นอาจจะมาย่างตลาดประมาณช่วง7 โมงกว่าๆ8 โมงประมาณเนี่ยครับ เพิ่นด้านหลังนี่ก็ย่างไก่ไปอยู่ ไก่ย่างครับไก่ย่างร้อนๆสุดยอดความอร่อยไก่ย่างแซ่บ
เจียมๆดีนะเจียมเลยค่ะหมด
แมนครับกรอบแซ่บ
มันเจียม
ต้องไปหาที่ป่าเขาลงป่าสำหรับเขาไม่ต้องเข้าไปร่อง
ไปได้วางๆค่อย
จิ้มตัว นั่นเลย
นั่งเลยน้ำกัน
อันนี้ตัวเฮ็ดเองเหรอเว้ย
แม่น้ำจิ้มให้เองเพื่อน
ฝีมือเดี๋ยววะ
อ๋อเดี๋ยวลองไปซีมั่งเดี๋ยวสิมูว่าเป็นมือห้องขนาดไหน
เอาไปนะ
Yes, thank you, thank you. วัดแซ่บดอกว่ายินดีคืนเงิน
อีดีบ่
อีดีครับ
โอ้เดี๋ยว มันบ่แซ่บหรอกงางใจเคยเหรอเนาะ
โอเคขอบคุณครับที่อุดหนุนครับผม จิ้มรส เลิศ
เลิศอีกตั้งหาก
รสเลิศยัง กินแล้วต้องติดใจเมื่อนาตั้งอีกสื่อคือเราจะขี่รถไป
โอเคเลย
ผ่านหน้าบ้าน
โอเคเลย
เอาน้ำจิ้มให้ซองไปเลยเพราะว่าน้ำจิ้มแซ่บ
เอ้ย
ขอบคุณครับผมครับผมครับ ครับขอบคุณครับผม ครับขอบคุณที่อุดหนุนครับ โอเคครับผมสำหรับมื้อนี้การไอ้โจขายหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับใส่เวลาครึ่งโมงปะ8:50ครับผมก็เป็นเวลาตลาดนัดใกล้สิไหว้แล้วพอดีคนก็เดินมาช้อปปิ้งกันหลากหลายแล้วครับไอ้โจก็ขายปิ้งไก่หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนจบคลิปครับผมก็ดีใจหลายๆครับผมที่เป็นกำลังใจให้เลยมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย